สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจอกับ XL นะครับ ตัวหัวเดี่ยวนะครับที่เท่ที่สุดของ Ford Next Generation โฉมใหม่นี้เลยนะครับ ราคาค่าตัวของ XL หัวเดี่ยวตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองครับผม และคันนี้มีอะไรบ้าง เป็นอย่างไร หัวเดี่ยว มีดียังไง มีดีกว่าเจ้าอื่นยังไงทำไมต้องซื้อนะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูกันเลยนะครับ วันนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ XL ปกติไฟหน้าจะเป็นโคมธรรมดาครับ เป็นโคมหลอดไส้อ่าแบบปกติไฟจะสีส้มๆ แต่อันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ มีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างผมจะอธิบายให้ฟังก็คือครอบไฟหน้านะครับ แล้วก็ใส่ไฟหน้า Devil Eye แล้วก็มีไฟวิ่งนะครับ กระจังหน้า Ford Raptor อ่าอย่างนี้มีไฟ สาม จุดอย่างนี้ แล้วก็คิ้วล้อ หก นิ้วมีหมุดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คันนี้นะครับมีนี่ครับ ไฟ Devil Eye สีแดงอย่างที่ผมบอก แล้วก็ไฟตรงนี้จะวิ่งเป็นเส้นเม็ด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 เดี๋ยวผม insert ไว้ให้ดูนะครับ อ่า แบบนี้เลยเท่มากนะครับ ดูดิ มันวิ่งแบบเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเลย เดี๋ยวผมลองให้ทุกคนดูใน insert นะครับ แล้วก็มีครอบไฟหน้านี่ครับคำว่า Ranger แบบนี้ โอ้โห เท่มาก อันนี้คือหัวเดี่ยวแต่งแบบเต็มพิกัดจริงๆ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กมาด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับกระจังหน้านี่ Ford เป็นกระจังหน้าแบบ Raptor นะครับ และนี่พวกฮันนี่โคมตรงนี้เหมือนกันนะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ และคันนี้ยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ อย่างที่ผมบอกหัวเดี่ยวเริ่มต้นของเอ่อ Next Gen Ranger ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเลยด้านข้างก็จะมีนี่ครับ คิ้วล้อ หก นิ้วมีหมุดบอกเลยว่าโคตรจะออฟโรดนะครับ ใช้ในต่างจังหวัด ใช้ในกรุงเทพใช้ในเมืองก็ใช้งานได้ดี เพราะว่าตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไร Ford เกียร์ manual ก็การเปลี่ยนเกียร์หรือว่าการ change เกียร์ใหม่ในตัวธรรมดาเนี่ยครับ เปลี่ยนได้ดี เปลี่ยนได้ดีกว่าตัวโฉมก่อนเยอะมากนะครับตอนนี้คือลืม manual แบบรถรุ่นเก่าๆไปเลยนะครับ อ่า ผมจะบอกอย่างนี้ ต่อมานะครับ คันนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะครับ ว่าเป็นสีอะไรนี่กันชน ตรงนี้เป็นกันชนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน เป็นกันชนเดิมๆของเขานะครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลย แบบเท่มากผมบอกเลยหัวเดี่ยวตัวนี้นะครับ และต่อมานี่ยังมีตะขอลากจูงติดกับชัสซีรถมาให้แบบ เขาเรียกว่าพรีเมียมกันเลยทีเดียวนะครับ X คือถ้าเป็นหัวเดี่ยวของฟอร์ดโฉมเก่าจะไม่สุดขนาดนี้ อันนี้ก็คือให้มาสุดจริงๆนะครับ สุดยอดเลยที่ผมชอบเลยคือพวงมาลัยไฟฟ้า อ่า ต่อมา มาดูด้านนี้ครับผม นี่ไฟ Devil Eye เท่มากเลยนะ แต่งมาโหสวยนะครับผม นี่ซุ้มล้อ หก นิ้วมีหมุด แบบนี้เลยนะ แล้วแต่คนจะเรียกคิ้วล้อซุ้มล้อเรียกได้หมดเรียกได้เหมือนกันหมดนะครับ และนี่ นี่อะไรใส่แม็กมาหัวเดี่ยวเปลี่ยนแม็ก โคตรเท่เลยครับอ่าเรามาดูนะครับนี่ ลายแม็กสีดำอ่าอันนี้จะเป็นดำเอ่อดำด้านๆกึ่งเงานิดนึงไม่ได้เงาขนาด เงาไปเลย อันนี้ที่เห็นเงานี้เพราะว่า อันนี้ล้างมานะครับอ่าแล้วก็ใส่ยางมอนสเตอร์แบบออฟโรดให้ลูกค้าแบบนี้เท่มากเลยนะครับและคันนี้ครับยังมีบันไดข้างนี่ ตกแต่งแบบออฟโรดบันไดข้างเป็นเหล็กอย่างนี้มาให้เลยนะครับ คืออันนี้แข็งแรงทนทานจริงๆ เพราะว่าถอดของตัวเดิมออกนะครับ ของโฉมเดิมออกของเดิมๆจากโรงงาน แล้วก็ใส่ของตกแต่งแบบนี้ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ จัดทรงแบบ หล่อมาก แล้วก็อันนี้มีคิ้วกันสาดด้านข้างมาให้เห็นไหมฮะ อ่าเวลาเปิดกระจกแง้มมานิดนึงนะครับ แล้วก็ให้อากาศ airflow เข้าไป แล้วก็ตัวคิ้วตัวนี้มันจะช่วยกันแบบไม่ให้เราเห็นว่าเราเปิดกระจกอยู่นะดีมากนะครับ และด้านหลังเนี่ยบรรทุกของได้ยาวเหยียดนะครับ ถ้าเป็นหัวเดี่ยวนี้ใช้งานได้ดี และความพิเศษคันนี้เลยยังไม่พออย่างที่ผมบอกก็คือ เป็นหัวเดี่ยวสี่คูณสี่นะครับอ่าผมลืมพูดไปเรื่องนี้อ่า เนี่ยดูใส่คิ้วล้อสรีระล้อปุ๊บเท่มาก เรามาดูด้านหลังต่อครับ นี่ตกแต่งนี่ผมพามาดูของตกแต่งนะ อันนี้ก็คือครอบไฟท้ายเห็นไหมแต่โคมยังเป็นแบบ หลอดไส้แบบเดิมอ่า ไม่ใช่ว่าไม่เท่ อันนี้ใช้งานได้จริงและเท่มากอ่าผมบอกเลยใส่ครอบไฟท้ายมีโคมงี้ มองจากด้านหลังเนี่ยโอ้โหเต็มมากนะครับ แล้วตัวนี้ก็มีการ เปลี่ยนกันชนให้เป็นกันชนเหล็กอ่ากันชนเดิมเป็นยังไง เออมันจะเป็นแบบ สีเอ่อตัวนี้จะไม่มีกันชนมาให้เออผมลืมโทษทีนะครับ แล้วก็มีใส่กันชนเหล็กมาให้แบบนี้เลย เท่มากก็คืออันนี้กันชนเหล็กเป็นเหล็กจริงๆนะ เห็นไหมใช้งานได้จริง มีตะขอลากจูง มาแบบนี้ด้วยครับ อันนี้ตะขอก็ใช้งานได้จริงนะครับ ไว้ลากจูง ไว้ลากรถคันอื่นเผื่อติดลมเผื่ออะไรพวกนี้เพราะคันนี้คือสี่คูณสี่นั่นเองนะครับ นี่ความกว้างของกระบะ ยาวมาก ยาวมากๆเห็นไหม ทุกของได้เยอะนะครับอ่า แล้วผมพามาดูในตัวรถ สุดท้ายครับ มาเลย อ่า ด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นกุญแจรีโมทเหมือนกัน แต่นี้ผมเสียบกุญแจคาไว้ข้างในให้นะครับ เปิดอย่างนี้ ปลดล็อกก็กดรีโมท ล็อกรถก็กดรีโมท หรือว่าจะไขล็อกก็ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลย เบาะนี่ปรับยังไง เป็น manual นะ อ่า สไตล์รถใช้งาน ใช้งานได้จริงแน่นอนครับ แต่ว่าเป็นรถใช้งานที่ ขี้โกงมาก บอกเลย เดี๋ยวมาดู กุญแจเป็นอย่างนี้นะนี่ที่ผมให้ดูเห็นไหม พับเก็บ ปึ๊บ ล็อกรถ ปลดล็อกรถ อ่า สตาร์ทรถก็ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ กด แต่คันนี้ก็คือเป็นเกียร์ manual นะครับ เป็น four wheel ด้วยเนี่ย ดูดิ มี four high four low มาให้ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็มี diff lock ด้วย โอ้โห เจ๋งมาก นี่มี diff lock มี four high four low มาให้ สตาร์ทรถ ง่ายๆนะครับ เหยียบเบรก เหยียบคลัตช์ สตาร์ทเครื่อง อ่า อันนี้ก็สตาร์ทรถได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ไฟก็ยังมีไฟออโต้มาให้อีกโหหล่อมากเนี่ย มาดูกันเลยเห็นไหม มีไฟออโต้ ไฟหรี่ เปิดไฟธรรมดาให้ dim แสงหน้าจอ ลดแสงหน้าจอ ก็ยังมีมาให้ คือแบบสุดมาก เดี๋ยวผมเลื่อนพวงมาลัยตรงให้ดูก่อนนะครับ อ่า เห็นไหม นี่ไฟธรรมดา ไฟหรี่ ไฟออโต้ ไฟปกติ ไฟใหญ่ครับ อย่างที่เรียกกันบ้านๆนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็ยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ อืม หน้าจอ นี่คือหน้าจอของรถหัวเดี่ยว ที่สุดยอดที่สุด ที่ขี้โกงที่สุดที่ผมบอกเลย หัวเดี่ยวฟอร์ดนี่คือ บันเทิงอ่ะผมบอกอย่างเงี้ย อ่ะ ขึ้นลง ดึงได้ หดได้ เอ้ย ไม่ใช่รถตัวท็อปนะครับ แต่มีมาให้ขนาดนี้ผมว่ามันเต็มจริงๆนะ เราพอเราใช้เสร็จเราก็ล็อกปึ๊ก ตรงนี้ก็ยังมีพวงมาลัยให้เป็น multifunction อ่ะ รถหัวเดียวเป็นรถรถหัวเดียวที่พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงคำสั่งเสียง วางสายรับสายมีมาให้ที่พวงมาลัย ผมว่ามันสุดยอดนะ อันเนี้ย เออ แล้วดูนี่ดูนี่ ไฮไลท์เลย หัวเดี่ยวจอใหญ่ อ่า เหมือน XLT เหมือนสปอร์ตเลยเห็นไหม หัวเดี่ยวแต่จอใหญ่มากนะครับ ปรับอุณหภูมิแอร์ อ่า ปรับได้ตรงนี้นะครับ อ่า ปรับพัดลมแอร์ ปรับตรงนี้ อ่า ความแรงแอร์นะครับผม อ่า แถมยังดูการเดินลมของแอร์ได้ นี่ นี่ ละลายฝ้าหน้ามาให้นะครับผม แล้วก็เป่าเท้า เฮ้ย มีเป่าเท้ามาให้ เออ ดีจริงๆ แต่คือความสุดยอดเนี่ย ดูด้านล่างครับ นี่ มี diff lock ด้วยเห็นไหมเฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้เจ๋งมากนะ หัวเดี่ยวมี diff lock เนี่ยผมว่าสุดยอดมากเลย ความพิเศษอีก นี่ มีถึงหกเกียร์ด้วยกันนะครับ เวลาใส่เกียร์ถอย เหยียบคลัตช์ก่อน ดึงขึ้น ยกไปซ้าย ขึ้นบน อันนี้คือเกียร์ถอยเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย หัวเดี่ยวจริงเหรอวะเนี่ย นี่ปรับ four high four low ปรับยังไงหมุนเลย นี่ ปรับเรียบร้อยนะครับ อ่า แต่เราต้องเหยียบคลัตช์ก่อนเปลี่ยนทุกครั้งนะ แต่นี่ผมไม่ได้เหยียบคลัตช์ให้ดูนะครับ เพราะว่าอยากให้รู้ว่ามันปรับจากตรงนี้ หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สาย เฮ้ย ทุกคนนี่หัวเดี่ยวแบบต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายจริงเหรอ มันเป็นยังไงปกติต้องเสียบสายแล้วรถมันจะอยู่แบบส่วนมากในตัวธรรมดาของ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 รุ่นอื่นแบรนด์อื่นผมก็ไม่ได้ทราบเหมือนกันแต่ว่าที่ผมเห็นมาคือส่วนตัวที่ผมใช้ที่บ้านก็มีบ้าง หน้าจอก็จะเป็นวิทยุปกติ แต่อันนี้ให้หน้าจอใหญ่มาจริงๆ เออ ดูดิ เฮ้ยเจ๋งอะเปิดไฟแยกซ้ายขวาได้ด้วย เออ ปกติจะมีมาให้แค่ดวงเดียวรถคอร์สแต่นี้ Ford จัดเต็มจริงๆนะครับ ล็อกรถปลดปลดล็อกรถ ฝาถังน้ำมัน นี่ มีมาให้พร้อมเลย แล้วก็มีนี่ dim แสงหน้าจอ หรือเพิ่มความเข้มแสงได้เลยนะครับ หน้าจอบอกความร้อนอ่ะแล้วก็มีบอกเกณฑ์น้ำมันแบบดิจิตอลทั้งหมด บอกว่าน้ำมันวิ่งได้กี่กิโลเนี่ยหัวเดียวเนี่ยดูดิ บอกน้ำมันวิ่งได้กี่กิโล อ่ะอันนี้คือแสดงเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับ เฮ้ย หัวเดียว หัวเดียวจริงอะครับเนี่ย อ่า เรามาดูกันเลยนะครับ ผมจะมาสรุปราคาคันนี้ให้นะครับ ราคาค่าตัวของ เอ็กซ์ แอล หัวเดี่ยว สี่คูณสี่ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจโทรมาหาผมได้นะครับ เซลบาร์นะครับ ที่ฟอร์ดพระประแดง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หก สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ตาม ไอ ดี ที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง Bas fam car นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ